อันคุณทานทำไว้ในชาตินี้ ผลย่อมมีแก่สัตว์เป็นฉัตรฉาน เป็นที่พึ่งสัตวาสุขาบาล แม้สังขารย่อยยับกลับพึ่งบุญ ขอเจริญพรญาติโยมพ่อแม่ออกสุขุสุขคน ที่มาทำบุญในวันศีลและวันพระมื้อนี้ซึ่งถือว่าเป็นมื้อสำคัญของเฮาชาวพุทธ พอถึงวันศีลวันพระกับพากันลงวัดลงว่า ตักบาตรจังหัน ไหว้พระรับศีลฟังเทศน์ฟังธรรมตามกาลอันสมควร เป็นการเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีเพิ่มพูนคุณงามความดีให้กับตัวเฮาเอง ในช่วงนี้ญาติโยมทั้งหลายก็พากัน แล้วเข้าแล้วน้ำเรียบร้อยแล้วนะก็ถือว่าเสร็จเวียกไปไรไป อีกส่วนหนึ่ง ก็เป็นที่น่ายินดีกับ ท่านทั้งหลายที่แต่ละท่านแต่ละคนก็ได้เข้าหลายได้ข่าวว่าได้เข้าหลาย นะล้นเล่าล้นสาง นะได้เข้าหลายหลายกระสอบขึ้นนะ ก็ถึงแม้ว่าสิราคาบ่แพง แต่ว่าเฮาก็ถือว่ามี ข้าวไว้อยู่ไว้กินก็สบายใจส่วนหนึ่ง นะ ถ้าบ่มีมันลำบากไม่ใช่ถ้าบ่มีข้าวมีน้ำลำบากเฮามีแล้วเฮาก็สบายอกสบายใจ ต้องทำใจให้สบายว่าแม้ว่ามันราคาบ่แพง เฮาก็ยังมีข้าวไว้อยู่ไว้กินก็บ่ลำบากส่วนข้าว นะ ว่าแต่แต่หลวงพ่อนี่ได้ข้าวบ่หลายหลวงพ่อได้ซื้อข้าวเลี้ยงเด็กน้อยเด้นี่ บ่ได้หลายคือแม่ยาย อ่าเพราะฉะนั้นก็ให้สบายอกสบายใจได้ว่าเฮามีข้าวเต็มยุงเต็มชามเต็มเหล้าแล้ว เฮาก็สิมีอยู่มีกินมี อ่าทำบุญนะยามทำบุญเกี่ยวกับปัจจัยข้าวเปลือกเฮาก็สิได้เอามาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำกัน นี่ก็สิเป็นส่วนหนึ่งที่เฮาพากันเฮ็ดบุญอยู่เรื่อยๆนะยามปลูกพืชผักต่างๆปลูกข้าวปลูกน้ำก็ได้อุดมสมบูรณ์ นะเพราะว่าเฮาบ่ทิ่มประเพณีที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮา ประพฤติปฏิบัติมาเฮาเป็นลูกเป็นหลานเฮาก็สืบสานต่อ ช่วงนี้มันเข้าสู่ฤดูหนาวบัดนี้อ่าฤดูหนาวนี่ ยังเป็นทางการก็ว่าได้เพราะว่าเริ่มหนาวเย็นแล้ว อ่าอากาศหนาวนี่ก็ดีอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าเฮ็ดให้เฮา ประหยัดประหยัดน้ำประหยัดไฟ <laughs> อันนี้เว้าโดยทั่วๆไปแต่บางคนว่าบ่ประหยัดคือเก่านั่นล่ะ นะยังอาบน้ำหลายคือเก่า ยังใส่ไฟหลายคือเก่าค่าไฟแฮงเปลือง เฮาก็ต้อง เบิ่งว่าในเฮือนในซ่านเฮาใส่ไฟอีหยังแหน่อันใดบ่จำเป็นเฮาก็ลดลงนะ ลดลงใส่หม้องใดไฟส่องแสงสว่างนะหาซื้อ ไฟโซลาร์เซลล์มาติดใส่เอายามมันค่ำมามันก็เปิด นะก็สิประหยัดขึ้น เรียกว่า เสียค่าใช้จ่ายเรื่องค่าฟืนค่าไฟก็สิน้อยลง ยามหนาวนี่ยามเฮาเจ็บไข้ได้ป่วยนี่มันสิรักษา รักษาหายยากเฮาต้องระมัดระวังถ้าผู้ใดยังยังบ่เป็น กับโรคหวัดโรคไข้นี่ล่ะนะโรคหวัดโรคไข้อากาศเปลี่ยนแปลง เฮาก็สิเป็นโรคหวัดโรคไข้กันไอจอกจอกแจ๊กแจ๊กนะเนาะแม่ยายมีเสื้อมีผ้าก็มาใส่เสื้อผ้าหลายทุกมื้อนี้ผ้าห่มก็หลาย เสื้อผ้าก็มีแต่โตงามๆนะผ้าห่มก็มีแต่ผืนงามๆนะผ้าห่มโตโต อ่าผ้าห่มมีหยังล่ะมีแต่ผืนงามๆเนาะแม่ยายเนาะทุกมื้อนี้บ่คือแต่เก่า แต่เก่านี่แม่ยายต้องเขียนฝ้าย ต้องเอาเข้าแลกฝ้าย เขาบ่มาแลกเฮาเฮาก็ไปแลกเขานะมาเฮ็ดผ้าห่มให้ ให้ลูกให้หลานได้ห่ม นี่เป็นสิ่งที่สำคัญทุกมื้อนี้ผ้าห่มมันหลายก็มาห่ม นะเอามาห่มอย่าสุแพงไว้ในตู้นะขนออกมาเสื้อผ้าก็มาใส่ นะ บ่อย่างดอกยามเฮาตายไปเนี่ยเฮาบ่ได้ใส่แล้วบัดนี้เขาใส่ อ่าเอาเอามาลูกหลานเอาไปหมดซื้อชุดงามๆอ่าเอามาถวาย ว่าถวายบังสกุลโย เดี๋ยวเจ้าไปไทยเอาคืนเด้อว่าอ่าไปไทยเอาคืนซ้ำบ่ได้จ่อยพระก็ดี <laughs> ไปไทยคืนเอาเบิด <laughs> เอออันนั้นก็ไทยเอาอันนี้ก็ไทยเอาเลยบ่เหลือจักอย่าง <laughs> เอาก็บ่เป็นหยังดอกอันเอาเฮาก็ไปใส่ไปสอยให้เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าหน้าแพรทุกมื้อนี้มันหลายของคนเฮา มันหลายผ้าห่มก็หลาย นะ ผ้าห่มเสื้อผ้าทุกมื้อนี้มันได้มาจากอีหยัง อ่าคือยังเสื้อผ้านี่ก็จากใยเป็นใยสงเคราะห์เป็นใยสังเคราะห์คือผ้าห่มเฮาก็คือกันเนี่ยผ้าห่มเนี่ย เฮาบ่ได้ใส่ของในเมืองไทยได้ไม่ใหญ่บางเทื่อใส่พุ่นเอามาจากประเทศจีนประเทศเขมรพุ่นน่ะ อ่าเอาใส่ของนอกทั้งนั้นเลยผ้าห่มทั้งหลายนี่บ่ได้ใส่ของเมืองไทย นะผ้าห่มมือสองมันไปรับอยู่ไสพุ่นพุ่นไปรับอยู่ไส้แดนเขมรพุ่นจักเขาเจ้าขนมาแต่ไส สงสัยผ้าเป็นผ้าห่มห่อให้คนตายบ่ได้จังได๋เฮาก็บ่ฮู้คือกันผ้าห่มผ้าห่มมือสองเสื้อผ้ามือสองว่า เฮาก็ซื้อ อ่าซื้อมาใส่ มันเฮ็ดมาจากอีหยังล่ะพี่ใหญ่ผ้าห่มมือสองใยสังเคราะห์นี่เฮ็ดมาจากน้ำมันที่แพงๆนี่ล่ะนะเศษน้ำมันที่เขาเจ้าเขาเจ้าน้ำมันนี่มันเฮ็ดได้หลายสิ่งหลายอย่างนอกจากมาเป็นน้ำมัน ในการ เดินทางของรถแล้วในการวิ่งของรถแล้วเนี่ยถ้าน้ำมันดีที่สุดเขาก็ไปเห็นเป็นน้ำมันเครื่องบินน้ำมัน ไอพ่นนะน้ำมันจรวด นะเข้าไปเป็นน้ำมัน น้ำมันสั่นหนึ่งนะนะสั่นต่อๆมาก็เป็นน้ำมันรถยนต์น้ำมันใส่ใน เฮือนสร้างของเฮาทั้งหลายนี่แหละ เศษน้ำมันบัดนี้เศษน้ำมันก็มาเฮ็ดเป็นยางรถยนต์ มาเฮ็ดเป็นผ้าห่มนะเข้าไป ปั่นให้มันเป็นใยเป็นหยังมา ผลิตให้เป็นผ้าห่มนะเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรที่เฮาใส่นี่เป็นใยใยสังเคราะห์ เพราะฉะนั้นที่เฮาใส่อยู่ทุกมื้อนี้ถ้าเป็นใยสังเคราะห์ก็มาเฮ็ดมาจากน้ำมัน เนี่ยนะเรียกว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่มันพัฒนา แต่ว่า เทคโนโลยีพัฒนานี่ใจเฮาก็ต้องพัฒนาพร้อมวัตถุต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไป ชีวิตของคนเฮาเปลี่ยนแปลงไป เทคโนโลยีถึงแม้ว่าสิจะเจริญขนาดใดก็แล้วแต่มันบ่เฮ็ดให้คนเฮานี่ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง หรือว่าอายุมั่นขวัญยืน เกินกว่าที่เป็นอยู่นะบางทีเฮาอาจสิเฒ่าแก่แล้วเอาไปเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาให้มันหนุ่มมันสาวอ่าแต่ว่ามันก็บ่ได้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 อยู่ดนก็ต้องเหี่ยวไปตามธรรมชาติของมัน นะถึงแม้ว่าสิมีเทคโนโลยีอ่าปรับปรุงสังขารร่างกายให้มันดีมันงามก็แล้วแต่ เฮาก็ฝืนธรรมชาติบ่ได้ ฝืนอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ได้ นะเพราะฉะนั้น เมื่อวันเวลาผ่านไปเฮาก็ต้องพินิจพิจารณาในฐานะที่เฮาเป็นชาวพุทธเฮาควรสิปฏิบัติตนจังใดโดยเฉพาะในวันสำคัญในวันศีลในวันพระมื้อนี้นะกับปฏิบัติคือจังญาติจังโยมเฮ็ดปฏิบัตินี่ล่ะ ถ้าถึงวันศีลวันพระนะถือว่าเป็นวันสำคัญของเฮาชาวพุทธเฮาตื่นแต่เดึกลุกแต่เช้าแล้วตื่นแต่เช้าขึ้นมาชำระร่างกายเรียบร้อยแล้วอ่าถ้าเป็นไปได้ก่อนสิชำระร่างกายตื่นเมื่อเช้าขึ้นมาเนี่ยกินน้ำ กินน้ำจักขวดนึงจักแก้วนึงก็ยังดี กินอีหยังเข้าไปอีหยังเพื่อ มันเข้าไปชำระสิ่งสกปรกในร่างกายของเฮาเฮาก็สิรู้สึกอ่าปวดปวดท้องนะเฮาก็ไปขับถ่ายออกมาการขับถ่ายก็สิสะดวกสบายผู้ใดดื่มน้ำอยู่เป็นประจำกินน้ำอยู่เป็นประจำนี่ มันเสียให้เฮาเนี่ยสุขภาพดี นะผิวพรรณก็สิผ่องใสบ่ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวนะและก็ที่สำคัญก็คือบ่ให้ท้องผูก เมื่อบ่ท้องผูกคนเฮาถ้าขับถ่ายดีนี่สุขภาพก็ดี ถ้าขับถ่ายบ่ดีแล้วนี่ มันก็บ่ดีนะอวัยวะต่างๆนี่ในร่างกายของเฮาเนี่ยก็สิเกิดอาการผิดปกติถ้าเฮาขับถ่ายบ่ดีขับถ่ายบ่เป็นเวลา นี่ก็เป็นแนวทางในการดูแลสุขภาพอย่างหนึ่งว่าตื่นมื้อเช้าขึ้นมานี่ อย่าเฝ้าไปแปรงฟัน ดื่มน้ำก่อนอย่างอื่นเลยกินน้ำหลายๆไม่ใหญ่นะกินน้ำหลายๆกินบ่หลายก็หัดกินเรื่อยๆจักแก้วนึงสองแก้วอย่ากินน้ำเย็นกินน้ำธรรมดานี่ นะกินน้ำธรรมดากินเข้าไปนี่ หัดกินเป็นประจำนี่เฮาสิเฮ็ดให้เฮา หน้าตาสดใสดีนะผิวพรรณก็ดีนะยิ่งหน้าหนาวจังซี่นะผิวก็สิบ่แตกผิวก็สิบ่แตกสดใสพร้อม แล้วก็ที่ที่สำคัญน้ำนี่จริงๆมันรักษาได้ทุกโรคเนี่ยเห็นว่ายามลูกหลานเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเขาเอาผ้าซุบน้ำมาเช็ดน้ำตนน้ำโต เฮ็ดให้ไข้ทุเลาลงนี่นี่น้ำมันรักษา รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ รักษาแผลได้นะถ้าเขาเป็นแผลเนี่ยเขาล้างดูๆแผลมันก็สิค่อยตื้นขึ้นตื้นขึ้นเรื่อยๆเอาน้ำสะอาดล้าง น้ำอิหยังก็บ่ดีเท่าน้ำสะอาด นะแต่คือจังเน้นหน่อยล้างห้องน้ำมื้อคืนนี่เอาน้ำยาล้างห้องน้ำที่มันเป็นเป็นเป็นผงเนี่ย เอาไปล้างห้องน้ำถ้าบ่ล้างออกมันถืกน้ำตนน้ำโตมันคัน พอใส่น้ำสะอาดล้างออกแล้วมันก็ หายคันตุ่มตอก็บ่ขึ้นนี่เรียกว่าน้ำนี่มีประโยชน์หลายในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บของเฮา น้ำมันก็สอนธรรมะให้เฮาได้ได้พร้อมน้ำนี่ นะคือจังเฮา อ่าเบิ่งน้ำนี่ปกติน้ำนี่สภาพของน้ำธรรมชาติของน้ำนี่มันคือในมีมีมีประสิทธิภาพในการชำระ ชำระให้สะอาดนะปกติของน้ำนี่ชำระ ของสกปรกให้มันสะอาด น้ำปกติของมันคือเย็นนะน้ำปกติของมันคือไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำน้ำปกติของมันนี่คือมันสิติดเป็นแผ่นเดียว แผ่นเดียวนี่หมายถึงว่าถ้าเฮายังไปขีดในน้ำนี่มันก็สิประสานกันอย่างรวดเร็ว ธรรมชาติของน้ำมันสิปรับโตได้ปรับโตได้รวดเร็วใส่ในแก้วก็เป็นรูปแก้วใส่ในขวดก็เป็นรูปขวดใส่ในโอ่งก็เป็นรูปโอ่งใส่ในเอียงก็สิเป็นรูปอันนั้นนี่ถ้าเฮา เบิ่งน้ำแล้วก็พิจารณาให้มันเกิดธรรมะเฮาก็สิได้ประโยชน์ว่าคนเฮานี่ต้องรู้จัก อ่าต้องรู้จักฝึกจิตฝึกใจให้สะอาดให้สะอาดคือน้ำคือการเฮาเฮามาเฮ็ดบุญเฮามาเฮามาเฮามาล้างเนี่ยน่ะ เฮามาอาบน้ำ อาบน้ำโดยโตบ่เปียกก็คืออาบน้ำคือการทำบุญนี่แหละถ้าเฮาอาบน้ำปกติทั่วไปนี่โตเฮาก็สิเปียกแต่ว่าเฮาอาบน้ำเอาบุญอาบจิตอาบใจ ของเรานี่ ตัวเราไม่เปียกใจเราก็สะอาด นี่เฮาอาบน้ำคือบุญ อ่าแล้วก็ เฮาต้องรู้จักปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด สังขารร่างกายเฮานี่เปลี่ยนตลอด อ่าคือยังเปลี่ยนวันเวลาผ่านไปนี่สังขารร่างกายเฮาก็แก่เฒ่าชราไป เพื่อเดินว่าเจริญลงนะถ้าเด็กน้อยมันเจริญขึ้นเจริญเติบโตขึ้น เฮาทั้งหลายนี่อายุหลายขึ้นเจริญลงเจริญลงเจริญลงนะแก่ลงบ่แม่นแก่ขึ้นเด็กน้อยแก่ขึ้นเฮาแก่ลงนะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเฮากับพิจารณาว่าสังขารทั้งหลายชีวิตสังขารร่างกาย มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนมันเปลี่ยนแปลงไปทุกวันทุกวันเอียงต่างๆกับเปลี่ยนแปลงไปทุกมื้อทุกมื้อ นะคือกันกับตอนใส่บาตรนะไม่ออกถามมา หลวงพ่อไทยอย่างถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกสนอกถ่ายรูปไว้ อีกสิบปีเศร้าปีสิเหลือจะคนเฮาทั้งหลายมาใส่บาตรอยู่นี่ ถ้าผู้ใดอยู่ฮอดสิบปีเศร้าปีก็ถือว่าโอ้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองยังมีชีวิตยืนยาวมัน ถ้าเฮาอยู่ปานนั้นก็สิมาวัดบ่ได้แล้วเนาะแม่ยายเนาะมาวัดบ่ได้แล้วโอ้ยยายนั่นเป็นได้คือเป็นยังไงล่ะ เรามาบ่ได้แล้วนะคือบิณฑบาตผ่านเฮือนแม่ยายม่อนแม่ยายเพิ่นสิมาเปิดประตูมาซองเบิ่ง ยายไปบ่ได้เราว่าอ่า <laughs> ยายไปบ่ได้ ห้องตอบอยู่ไปบ่ได้ก็ อ่าไปบ่ได้ก็สิมาหาดอกเราก็บ่ได้ยินอ่ายายก็ว่าบ่ได้ยินเว้าหยังก็บ่ได้ยินเห็นว่าเฒ่าแก่แล้วมันลำบาก ยายไปบ่ได้อยากไปก็ไปบ่ได้เพราะนั้นแม่ยายทั้งหลายมาวัดมาว่าได้ทุกมื้อนี้แล้วถือว่าโชคดีแล้วเฮามาได้ เฮามีโอกาสมากก็มาอ่าโดยเฉพาะวันศีลวันพระมาฟังเทศน์ฟังธรรมจักเล็กจักน้อยธรรมะจะเป็นเครื่องประเล้าประโลมจิตใจของเราเฮาจะได้รู้สึกสบายอกสบายใจ ใครมีธรรมะเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติในจิตในใจคนนั้นก็สิมีถือว่ามีมีไฟฉายอยู่ในมือ มีไฟฉายอยู่ในมือย่างไปก็ส่องไปมันก็สว่าง ก็สิบ่ล้มเห็นหนทางหม้องใดมีหลุมมีบ่อเฮาก็ ฮู้จักหลีกหม้องใดมีหนามเฮาก็ฮู้จักหลีกผู้ใดบ่มีธรรมะเป็นแสงสว่างนำทางนี่ มันมืดทางมันมืดนะ ทางมันมืดก็มีโอกาสที่ตกหลุมตกบ่อไปได้ เห็นบอกคือยังมีข่าวเนี่ยผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะ นะที่เราเห็นข่าวทั้งทีวีนะ จะฆ่าตัวตายเครียดหลายนะเครียดเครียดในเคลื่อนอ่าบ่สบายอกสบายใจมีปัญหาในชีวิตแล้วบ่ฮู้จักทางออกก็สิฆ่าตัวตายคิดว่าฆ่าตัวตายแล้วมันจะหมดความทุกข์หมดความทุกข์ต่างๆนะจริงๆมันบ่แม่นอ่าฆ่าตัวตายก็เป็นบาปก็เป็นทุกข์ให้กับ ให้กับครอบครัวพร้อมอ่าถ้าผู้ใดบ่มีธรรมะมันสิเป็นจังซี่ล่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาธรรมะประจำจิตประจำใจไว้อิหยังเกิดขึ้นในชีวิตของเฮาเนี่ยให้คิดว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเราจะทำจิตทำใจได้นี่เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทั้งหลายที่มา